นี่ตะเพียงมันจ่อยาด
ไห
นี่เกี่ยวพานง่ายเพิ่น นั่งปอก มาหมานตอนถ่ายตะเพียงหมานกบไง
มาเด้อขวัญตาเพ่ง ถึงพอกบนะเพิ่น
หมานแต้มที่สี่เสย
หืม มัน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 
อุ้ยตัวงาม
อุ้ย
ตัวงามเหลืองเออเฮอเลย
อุ้ยขี้ดิน
อุ้ยตัวงามก็หมูเหี่ยวแล้วระวังจะเต้นนะ อ้วนเหี่ยว
เป็นใดก็บ่ไปใส่ดอก ระวังคักๆเลยแล้วนี่ จังหัน
ตีคิงแล้ว งานนี้มีน้ำ หมุนเพิ่นเหินน้ำพอดีครับ
โอ้เพิ่นบ่ทิ้งคิงดอก เอา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุคน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ ผมลงทาหากบหาเขียดเดียวแล้วครับ จากบ่ได้ หาอยู่สองมือวะ นี่ก็มาเริ่มใหม่
ไปธุระเนาะจ้ะเนาะ
ไปลุ้นไปน้ำกันครับว่ามื้อนี้ประเทศอายาศสิมานบ่ ได้พอปนบ่ เคลียร์มาเก็บเอาก็อย่าอาดน้ำกันครับ มาแล้วครับมื้อนี้แต้มแรกเขียดอีโมคือเก่าครับ
เขียดจ้ะพี่น้อง เต็มแหลกแหกหมานเนาะ
แม่นี่บักไงเลยครับ นี่
มามามาพอแล้ว
หยาดว่า หยาดว่าหยาดหมาน หมานง่ายกบแล้วพี่น้องเดี๋ยวตะเพียงเอาถังไปก่อน
พอละพอละ
นั่น
เร็ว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 หมานคือกัน
บ่ได้บายมาสิพอเดือนแล้วเนาะหยาด
แม่นจ้ะ
บ่ได้บายกบไง ว้า เกี่ยวหยาดถือเปิดแล้ว
เปิดเปิดจังสิ
แม่นบ่
เออ
เดี๋ยวหุยครับ
เปิดเปิดว่าจะหู้กับปูได้ที่แหละ อีเดี๋ยวตรงนี้เลยพี่น้อง
เต็มแหลกของเฮาหลังจากบ่ได้สัมผัสกบไงมาโดนแล้วครับ
บางโฮมบางโฮมบลายฝุ่นตะเพ่ง
ผมเจ้าต้องเป็นคนบัง เต็มแหลกแห่งมันของเฮา หลังจากบ่ได้บายกบมาเป็นเดือนแล้วครับ
เต็มแหลกแหกหมานพี่น้อง
สัมผัสกบ นี่
หมานหมานละมือนี่
ต้นถึงเดือนหรอก <laughs> แต่โดนแล้วบ่ได้สัมผัสกบไง ปลาไหลคุบตะเขียด มาแล้วแต้มแรกของกบ
ตั้งแต่หลังปีใหม่พุ่นเนาะ
มาแล้วแต้มสองยายอาจ
แม่สองจัก ที่นั่นบ่ ยายเคลียร์แล้วมันมันนั่น
มันหยังมันนั่น
หัวมันโผล่ขึ้นแล้วก็มันมุดลง เบิ่งสิงมเบิ่งเด้อ
งมเอาเลยบ่ต้องงมเบิ่ง
เออเอาอีหลี นี่
น่านหมานจอย
แมน เคลียร์ขึ้นแล้วหัว โผล่ขึ้นมาเลย หวานละพี่น้อง
แต้มสองครับ
เต็มที่สองเนาะ
กบแหมบกบนอนต้ม
ลองเคลียร์เบิ่งแมน สองแต้มละพี่น้อง มัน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 
เมื่อพองานนี้เพิ่นก็ น้ำหลายอยู่ครับหมานเป็นละแต้มหนึ่งงานนี่ แต่น้ำเพิ่นหลาย เหลืออยู่สองสามงานครับ ของเพิ่นมีน้ำ มาอีกแล้วครับ หยาดหมานอีกแล้ว แต้มที่สามแต้มที่สาม ยังอยู่งานมีน้ำอยู่นี่แหละครับ
เคลียร์ดังป๊อกกด เห็นแต่ดัง
ลงน้ำเพิ่นเหินเนาะครับ
นี่นี่นี่มาพี่ ระวังคักๆเลยแล้วนี่ จังหัน
ตีขิ้งแล้ว งานนี้มีน้ำ หมุนเพิ่นเหินน้ำพอดีครับ
โอ้เป็นบดทิ้งขิงดอก เอา
เตรียมสาม
นี่อ่ะ หมาน
ตามมาเป็นกบง่ายครับ
กำลังเขาง่ายเนาะพี่น้องเนาะ ล้างก่อน
หมานสามแต้มแล้วครับมื้อนี้ หลังจากบ่ได้ซุ่นขิงกบง่ายมาก
คน
นี่เป็นมือแรกแล้วมั้งปีหกเจ็ดเนาะญาติ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าเฮา หลังจากปีใหม่มาบ่ทันได้ จับกบพอ พอพอมือ
บ่ท่านได้กบง่าย
<laughs> บ่ทันได้ซุ่นขิงอืมแม่นบ่
บ่ท่านได้กบง่าย หากะหาได้เขียด
พอแต่เขียดแล้วก็บ่หาบ่กี่มื้อค่าแต่เวียกแต่งานครับ ปีใหม่มานี่
ศาลาแล้วก็อยู่ในหัวในสวน
ใหญ่ทำเลไหมครับ งานนี้มานสอง แมบ นอนตมหนึ่งง่ายหนึ่งครับ ห้อยบานเพิ่นก็หาคักคือกันครับ นี่ตัวพระท่านบกน้ำนี่เพิ่นเอารถไถน้อยลงมาขาดมายำเลยครับ รถไถน้อยมาขาดมากวดขึ้น แล้วเพิ่นขันที่หลัง คนใส่สอนก็สอนน้ำกลนครับ อยากไล่คุบเขียดอีโม่
เขียดพี่น้อง มาหมายใหม่ละเด้อจ้า
มื้อนี้ว่าท่านได้เขียดพ่อปนอยู่ครับ เขียดพ่อบ่เคยอยู่หม้องเก่าแล้วครับเขียด แต่เพิ่นสิแมบอีหลี กับเขาไง
เจไล่คุก
เอาอีกแล้ว
ต้องเวียนไว้จังซี่เลยพี่น้อง คันบ่เวียนก็หายากยากคันได้ดูเพื่อง แม่นบ่แม่นก็ต้องเวียนเพื่องไว้ก่อน <laughs> อันหมานจ้า
ผมพอเขียดหมอบพี่น้อง <laughs> นี่แม่ของไงเลย
ปั๊บ อืม <laughs>
ฝุ่นไปทางขา
ทันอยู่
เคลียร์ไปเรื่อยๆพอพอพอก็เคลียร์แล้วครับ เทื่อพอ แต่ต้องเคลียร์โต้เพื่องเพิ่นเจ็บๆนี่แหละ นั่นนั่นนั่น นั่น ต่อเพื่องเพื่องที่ข้างทึกต่อเพิ่นก็บ่ค่อยอยู่ เพราะเพิ่นสูงเนาะครับต้องต้องเพื่องนอนเจ็บๆท่านบ่
ทันอยู่
เออแม่บักเอฟเลยครับ
ทันอยู่จ้า
แม่เอฟเอฟเลย ตัวนี้ก็เอาง่ายตัวนี้ก็เอาเสมอยเลยพี่น้อง
ตัวนี้ก็เคลียร์พอๆเนาะ ฮ้อนเริ่มฮ้อนแล้ว
ปลดกล่องนำบ่ทันตอนไหล ส่วนที่ปลดล็อกกล่องได้ <laughs> แล้วไปแล้วท่านอีกบ่ เกือบฮอดกล่องเครื่องหก
อยู่มัด
นี่แม่ตรงๆคือเก่าครับ
อยู่มัดอยู่มัด
อยากว่ามาอีกแล้ว คุบอีกแล้วครับ
ที่โตอ้วน
เดี๋ยวคุบมากับที่พ่อปนแล้วเขียด มือเสาข้าไปรอกบอยู่ครับ อันแถวน้ำที่ได้กบ บ่มีเขียดเปิดได้ก็บ่เห็นเขียดเต้นครับ ดุดไปนานเรื่อยเลย เขียดนี่บ่ค่อยอยู่หม้องเก่า
นี่ อยู่อยู่ อยู่อยู่พี่น้อง
ว่าแต่บ่อยู่ พอปนยังเขียด แต่กบเนี่ยว่าได้สามแต้ม
กบได้สามแต้ม
ไปรอกบ
ได้พ่อปนเลยจ้ะ
ไปรอกบกลับมาเขาจังมารอหาเขียดเนาะครับ
ข้าจะไปลอกกบอยู่
บ่ได้จับกบมาตั้งแต่ ต้นเดือน นี่ตะเพียงมันจ่อยาด
ไห
นี่เกี่ยวพานง่ายเพิ่น นั่งพอก มาหมานตอนถ่ายตะเพียงหมานกบไง
มาเด้อขวัญตาเพ่ง กินพอกกบนะเพิ่น
หมานแต้มที่สี่เสย
มัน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 
อุ้ยตัวงาม
อุ้ย
ตัวงามเหลืองเออเฮอเลย
อุ้ยขี้ดิน
อุ้ยตัวงามก็หมูเหี่ยวแล้วระวังจะเต้นนะ อ้วนเหี่ยว
เป็นใดก็บ่ไปใส่ดอกแหงเอาโหด
จะมาได้ภาพสวยๆนะสิ
เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ
อุ้ยเหี่ยวสิท่วมหลังเจ้าของล่ะ
เอา
อ๋อ
เอา
อ้าว มาจนได้แต้มที่สี่เอ้ย นี่ท้องขาวจั่วเลย
ว่าแต่สิบ่หมาน ตาเพ่งกับหมานเด้อพี่น้อง ไงๆเนาะ
โอ้ ตะเพ็งมันจนได้มือนี้ว่าแต่สิบ่พอกบน้ำยาอาบ <laughs> มันแล้วครับ
สิหมานผู้เดียวเนาะ
ได้สี่แต้มเสยละมือนี้
มันหมานล่ะ หาครูเบิ่งตะเพ็ง
บ่คิดว่าสิมันกบตั้งสี่แต้มแล้วมื้อนี้ ไผ
นี่จังซี่ มัดด้วย ตัวนี้บ่ใหญ่ดอกพี่น้อง
ตัวนี้เหี่ยวแตกปานกบครับ
ตัวนี้เพิ่นแหมบพี่น้อง
นั่งเฮ็ดหยัง
เขียด
ไอ้เขียด
นี่ ดูดไปดูดมาดูดไปดูดมาอยู่
ตัวนี้ตะเพ่งคุบเองอยู่แล้วครับ เปิดเองคุบเอง เขียดชโย ขึ้นกระแท่ขึ้นกระแท่ ท่านบ่นั่นนั่นทั้งหลัง มีหอดคุบท่าทั้งหลังอีก
มาจังได๋ โอ้ย
แล้วเกือบขึ้นกระแทกอีกแล้วตัวนี้ แม่ใหญ่ได้ตัวนี้
พอลงนี้ได้เนาะ
พูดไปแล้วข้างหลังข้างหลัง
หาย
ถึงหูตะถึงหูตะปูคนเขาหูกับปูซะเนาะตำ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 นั่น
นั่น
นั่นนี่
ได้บ่บาด เมียใหญ่คัก
หลอดหลังคนมาจะได้
เรื่องอีขี้เลยพี่น้อง
กันคนเดียวหลงสน กูแมบกูแมบโอ้เขียด
เพิ่นได้กบตัวเดียวละเพิ่นทาง
นี่นี่ตัวนี้บริไลพี่น้องเพิ่นแหนบให้คูบ สมควรแก่เวลาแล้วครับ อืมเบิ่งผลงานของเรา พอปนอยู่ มื้อนี้มันได้
ก็ มกพุ่นละ
มันกบง่ายเสยมื้อนี้
ได้กบสี่แต้มเนาะ
หลังจากขึ้นปีใหม่มาเฮาผมได้จับกบไงน้อยหยาด
แม่นจ้ะ
มื้อแรกของ ปีหกเจ็ด ได้สัมผัสกบ หลังจากห่างหายมาว่าเกือบพอเดือนเนาะครับ <laughs> จนว่าท้ายเดือน ลาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งกระยาด ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม เป็นกำลังใจตาเพ็งกระยาดมาตลอดครับ พบกันในคลิปหน้าครับ
กลับบ้านละค่ะคลิปหน้าพอกันไหมเนาะจ้ะพี่น้อง มื้ออื่นว่าสิไปหอมใดเนาะ
วันนี้กับบ้านกบเสย เราคิดว่าจะได้จับกบไก่อีก สี่แต้มครับเมื่อนี้จัดไป กบเขียดนั้นหายากแล้ว